เมื่อกี้แม่น้ำพูดถึงผู้สูงอายุ
อา ค่ะ
นี่เลยค่ะ มีการลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี
อา
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว
ค่ะ
เออทำไมไวจังเลยนะคะ
ค่ะ
โดยปีนี้เนี่ยค่ะเขากำหนดเปิดรับลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะ
แบ่งเป็นสองช่วงคือช่วงต้นเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนี้แล้วก็ช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายนปีปีหน้านี้แหละ
ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ใช่
แน่นอนก็ใครที่อยู่ในเครือข่ายอยู่ในเกณฑ์เนี่ยก็สามารถยื่นขอสิทธิ์ได้ที่ท้องถิ่นตามภูมิลำเนานะคะ ซึ่งเปิดรับลงทะเบียนผู้ที่มีอายุครบ
อืม
หกสิบ ปีบริบูรณ์ อ่า เพราะฉะนั้นดิฉันกับน้องมิ้นยังไม่มีสิทธิ์นะคะ
ยัง โอ้ยอีกนานเลยแม่
แต่ตอนนี้นะคะ อายุร่างกายวัยเกษียณแล้วค่ะ <laughs> นะคะ ก็แน่นอนค่ะ
ค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน และผู้สูงอายุที่จะครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือคนที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด รวมถึงผู้สูงอายุที่ย้ายภูมิลำเนาเข้ามาอยู่ในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
แต่ยังไม่ได้ยื่นขอคำลงทะเบียน อันนี้คุณอยู่ในสิทธินั้น คุณได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้แน่นอนค่ะ
คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
ช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะคะแล้วก็ช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายนปี
ไปไป
สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้เราก็มาแจ้งข่าวเตือนไว้ล่วงหน้าจะได้ไม่ลืมกันนะคะ
ใช่
อ่า เราดูว่าไอ้เอกสารต้องใช้อะไรบ้าง ก็มีเอกสารในการลงทะเบียน ก็ต้องมีการเตรียมเอกสารสำคัญแน่นอนบัตรประจำตัวประชาชน ใครยังไม่มีลองไปติดต่อได้นะคะ
อืม
หรือบัตรอื่นที่มีรูปถ่ายโดยออกโดยหน่วยงานภาครัฐทะเบียนบ้านนะคะ
ทะเบียนบ้านอ่า
แน่นอนสมุดบัญชีธนาคาร
โอ้โห อันนี้ห้ามลืมนะคะ
นะคะ แล้วก็ ก็เลือกได้ว่าจะรับเป็นเงินสดหรือจะโอนเข้าบัญชีนะคะ
ใช่
ก็อันนี้ก็ดีเทลต่างๆ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาคงมีคำแนะนำ หรือใครอยากจะตรวจสอบสิทธิ์ว่าเป็นผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพหรือเปล่าเนี่ย ก็สามารถตรวจสอบได้ในวันที่ ห้า ของเดือนถัดไป ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาล แล้วก็สามารถตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพทั้งหมดภายในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ค่ะ